สวัสดีครับพบกับช่องบุหรี่นอกแอดสิงรีวิวนะครับวันนี้นะครับแอดสิงนำตัวดังนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นบุหรี่ตัว Vess นะครับตอนนี้นะครับบุหรี่ Vess นะครับก็ทำออกมาสูตรเย็นมาหลายตัวนะครับก็ทั้งมีตัวเม็ดบีบนะครับแล้วก็ตัวไม่มีเม็ดบีบนะครับหรือเป็นตัวพรีเมียมนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ มาดูการรีวิวนะครับของบุหรี่ตัว Vess สองเม็ดบีบนะครับหรือว่า Vess Winter Mint นะครับก็นี่คือตัวรูปซองนะครับของตัวบุหรี่ Vess นะครับตัวซองนะครับของตัวบุหรี่ นะครับสองเม็ดบีบตัวนี้นะครับก็เป็นตัวซองแข็งนะครับตัวซองแข็งมุมไม่คมนะครับมุมมีส่วนโค้งนะครับ หน้าซองนะครับก็เขียนนะครับโลโก้นะครับ Vess นะครับมีสองสีนะครับมีสีน้ำเงินสีเขียวนะครับแล้วก็มีเม็ดบีบนะครับเหมือนกันนะครับเป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับเม็ดแรกนะครับที่จะบอกนะครับก็คือเป็นเม็ดของตัวไอนะครับตัวนี้เม็ดสองข้อคือเป็นตัวมิ้นก็เป็น super slim นะครับเป็นมวลขนาด slim นะครับก็ตัวซองนะครับมีขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีขนาดยาวนะครับยาวกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ หน้าซองก็ประมาณนี้นะครับหน้าซองของเขานะครับ ข้างซองนะครับก็มีบาร์โค้ดนะครับก็เขียนว่า Vess นะครับอ่านี่คือหลังซองนะครับหลังซองก็คล้ายๆหน้าซองนะครับ ก็มีรูปนะครับตัว Vess นะครับรูปลูกบอลนะครับเขียนว่า super slim เหมือนกันนะครับ อันนี้ข้างๆนะครับ ข้างๆเอ็นก็ไม่แน่ใจนะครับเขาบอกว่าอะไรนะครับก็มีตัวย่อ อี ซี ซี มานะครับแล้วบอก number มานะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวซองนะครับของบุหรี่ Vess Super Slim นะครับสองเม็ดบีบนะครับ ดูด้านในนะครับด้านในตัวนะครับจะบอกก่อนนะครับแอดได้ลองมาเกือบหมดมวนนะครับก็ถือว่าแอดชอบนะครับตัวนี้เลยเหลือไว้นะครับหนึ่งมวนนะครับเพื่อมารีวิวนะครับให้เพื่อนๆนะครับกลุ่มสมาชิกบุหรี่นอกแอดสิงนะครับได้มาดูกันนะครับ อันนี้ครับก็คือตัวมวลนะครับตัวมวลก็เป็นมวลขนาดยาวนะครับมวลขนาดยาว ตัวมวลนะครับขาวนะครับมีความแน่นนะครับตัวมวลไม่ไม่ค่อยมีการยับนะครับตัวมวลถือว่าสวยนะครับ แล้วก็มี รูปทรงนะครับก้นกองให้มาสีนะครับมีสีน้ำเงินนะครับสีเงินแล้วก็สีเขียว บอกสองเม็ดบีบนะครับก็มีบอกนะครับสวิตซุปเปอร์บอลนะครับ ก็เขียนว่า Vess นะครับก็เป็นตัวก้นกองหนึ่งตัวนะครับที่บอกรายละเอียดนะครับเพิ่มสีสันมาด้วยนะครับ ก้นกองนะครับจะเป็นก้นกองนิ่มนะครับก้นกองนิ่มไม่แข็งนะครับตัวใบยาไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับตัวกลิ่นจืดๆหน่อยนะครับโดยนะครับก็เป็นบุหรี่สายเย็นนะครับสายเย็นสองเม็ดบีบนะครับก็จะมีกลิ่นนะครับขอตัวกลิ่นไอซ์นะครับนี่คือตัวเพิ่มความเย็นนะครับ และก็กลิ่นมิ้นท์นะครับก็ให้ความสดชื่นนะครับบวกความเย็นเข้ามาด้วยนะครับที่ได้รอนะครับเมื่อกี้ก็เป็นบุหรี่ตัวนะครับที่สำหรับคนที่ชอบกลิ่นน้อยๆนะครับเน้นความเย็นนะครับเพราะว่านะครับกลิ่นของตัวมิ้นท์นะครับจะออกให้แต่ความสดชื่นนะครับแล้วก็กลิ่นไอซ์ก็ตัวเพิ่มความเย็นนะครับ คนที่ชอบกินผลไม้นะครับ ก็ไม่ค่อยเหมาะสมครับตัวนี้นะครับ กลางๆนะครับ ไม่เร็วไปไม่ช้าไปนะครับ ก็ด้วยขนาดมวนเขาเป็นขนาดมวนสลิมนะครับ ก็จะมีการละลายที่มันเร็วนะครับ แต่ตัวมวนนะครับของเขาก็เป็นมวนขนาดยาวนะครับ ก็ถามว่าหนึ่งมวนนะครับ เราสูบเต็มไหมนะครับ ก็ถือว่าเต็มอยู่นะครับ สำหรับคนที่ชอบกินน้อยๆนะครับ แอดย้ำก่อนนะครับ กินน้อยๆนะ เพราะว่าตัวนี้ครับจะออกไปทางสายเย็นนะครับ เย็นอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นมิ้นท์มานิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ อันนี้เราแอดจะมาแกะตัว เม็ดให้ดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ว่ามันมีมวนเดียวแล้ว แต่แอดลองแกะออกมาเลยนะครับ อันนี้คือเป็นเม็ดแรกนะครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้คือเม็ดของตัว อ่าไอนะครับ เม็ดไอก็เป็นเม็ดสีออกฟ้าๆนะครับ เหมือนเดิม เป็นเม็ดขนาดเล็กนะครับ เม็ดไม่ใหญ่นะครับ เม็ดออกกลางๆแล้วกันนะครับ ไม่เล็กมากนะครับ กลางๆ เม็ดที่สองนะครับ ก็เป็นเม็ดของตัวมิ้นท์นะครับ ตัวมิ้นท์ เม็ดมิ้นท์นะครับ ตัวนี้จะไม่ให้มาเป็นสีเขียวนะครับ จะให้มันเป็นสีฟ้าเลยนะครับ สีใกล้เคียงเลยนะครับ กับระหว่างตัวเม็ดไอนะครับ เดี๋ยวจะลองบีบตัวเม็ดเลยนะครับ แล้วก็ดมกลิ่นดูนะครับ ว่ากลิ่นมันให้มาชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่า บีบของตัวเม็ดไอก่อนนะครับ เม็ดไอ กลิ่นเม็ดไอนะครับ ก็เหมือนออกไปทางกลิ่นฝรั่งนะครับ เหมือนแบบหมากฝรั่งนะครับ กลิ่นเขานะครับ เม็ดไอ แล้วก็เม็ดของตัวมิ้นท์นะครับ เม็ดมิ้นท์ ปึ๊บ อ่า เม็ดมิ้นท์ เม็ดของตัวมิ้นท์ถือว่าชัดนะครับ เม็ดมิ้นท์ชัดนะครับ แล้วก็ตัวเม็ดด้านล่างนะครับ ก็เหมือนออกฝรั่งนะครับ กลิ่นเหมือนหมากฝรั่งนะครับ ก็ให้ความเย็นนะครับ ตัวนี้เทียบลองผ่านมานะครับ แอดก็เริ่มจากการไม่บีบก้นนะครับ ก็ตัวใบยานะครับ ไม่เย็นนะครับ แต่พอแอดเริ่มบีบตัวของตัวไอซ์นะครับ ตัวไอซ์นะครับ ตัวเม็ดล่างนะครับ ก็จะให้ความเย็นมาอย่างเดียวนะครับ พอแอดบีบตัวที่สองนะครับ ก็เป็นตัวสองเม็ดบีบนะครับ ก็จะได้กลิ่นของตัวมิ้นท์นะครับ ที่บอกไปเมื่อกี้ก็จะให้ความสดชื่นมานะครับ อ่า อันนี้ก็คือการรีวิวของตัวบุหรี่มวน Vess สลิมนะครับซุปเปอร์สลิมสองเม็ดบีบนะครับ เป็น Vess ตัวแรกนะครับ ที่ทำมาเป็นมวนสลิมนะครับ ก็จะเอามาแข่งกับตัวม่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ราคานะครับจะบอกว่านะครับ ราคาเขาให้มาถูกมากๆนะครับ ราคานะครับขั้นต้นละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ ดอกต่อซองนะครับ ซองสามสิบสองบาทเองนะครับ แล้วก็แอดมีแยกซองนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ได้เอาไปลองก่อนนะครับ กลับไปซื้อตัวอื่นได้นะครับ ก็ราคาซองนะครับ แอดขายซอง ห้าสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าราคายังสวยนะครับ ถ้าเทียบตัวบุหรี่มวนสลิมอื่นตัวอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าราคาสูงที่สุดแล้วนะครับที่ขายอยู่ตอนนี้นะครับเป็นมวลสลิมการรีวิวของตัวบุหรี่ Vess ซูเปอร์สลิมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับอยากจะลองนะครับเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าแอดทางด้านมุมขวาบนนะครับบ้านสีเขียวนะครับมีแอดนำหน้านะครับก็คลิปนี้นะครับแอดฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อทราบข่าวสารนะครับที่จะลงมาเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้สิงห์ด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับระมัดระวังด้วยนะครับขอบคุณครับ